ผมอยู่หน้าห้อง One Bed Flex พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้น 24 ตารางเมตร มาดูกันว่าจะมีฟังก์ชันอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดินเข้ามาในห้องโถงแรกนะครับ นี่อินกับการถ่ายบ้านไม่ได้ถ่ายคอนโดนานนะครับ ฉะนั้นคือฟังก์ชันตรงนี้คือตั้งแต่ประตูมาเลยนะเขามีส่วนของการกั้นโซนนะครับทุกคนแบ่งเป็นพื้นที่ทำอาหารนะครับ แล้วก็ฝั่งทางนี้เป็นช่องเก็บของและที่วางตู้เย็นขนาดใหญ่นะ ไม่ได้ขนาดเล็กนะ ก็สามารถที่จะซื้อตู้เย็นหรือแบบเปลี่ยนฟังก์ชันอะไรได้ตรงนี้ แต่ฝั่งนี้เนี่ยพิเศษสุดคือพอมันแบ่งโซนเป็นการทำ cooking แล้วอ่ะเขาบิวเคาน์เตอร์ไว้ให้เป็นเคาน์เตอร์ครัวเนาะก็จะมีเตาไฟฟ้า hood ดูดควัน แล้วก็ช่องเก็บของต่างๆ ช่องเก็บของนะครับทั้งด้านล่างแล้วก็ด้านบนนะครับ อันนี้ทางโครงการบิวมาให้แล้ว ถ้าใครที่เข้ามาดูในโครงการก็ต้องสังเกตว่า ในส่วนบางอย่างเนี่ยทางโครงการไม่ได้มาให้นะ เช่น wallpaper เขาจะเขียน decoration นะถัดเข้ามานะครับ โซนของ living จะเชื่อมต่อกับตัวห้องนอนเลยท่านผู้ชมนะครับ เข้ามาตรงนี้พอมันแบ่งเป็นโซนกั้นดี คือเรื่องของกลิ่นอะไรอ่ะมันจะหายออกไปเลย